ขึ้นมาในวันนี้ก็ต้องขอบคุณไทม์ไทยคนแรก
ที่ไม่มา
ที่ไม่มา
มา
พระเอกก่อน
โอ้
พี่นะ พ่อ 5 4 3สั่งเองเลยครับ
มาพี่ฮะ พูดถึงความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะคุณเดี่ยวเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ความสนุกของหนังเรื่องนี้เนี่ย วันนี้เราได้ทำมันเสร็จแล้ว แล้วก็ มีครบทุกรสเลยครับมีทั้งรักโศกตลกบู๊ มีไซไฟด้วยเนาะ มีหลายสิ่งที่แบบไม่ได้อยู่ในตัวอย่างแล้วก็คาดไม่ถึงว่ามันจะมี มันจะสนุกตรงนี้แหละว่าคุณจะได้ไปเจออะไร
อย่างงานไซไฟพูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้ดู ในใช่เราก็ไม่ได้ดู
ในภาพยนตร์ไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูเนี่ยเป็นเรื่องแรกๆที่แต่มันไม่ใช่ไซไฟแบบรถบินมีแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นไซไฟที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดทุกวันนี้เราอยู่กับ ไอ้ของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในมืออะไรเงี้ยเราคุ้นชินกับการมี AI มีนั่นมีนู่นแล้วเนาะมันอยู่ในยุคที่แบบเราคุ้นเคยแต่มัน บทบาทของ อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยมาอยู่ในบริบทของหนังไทยเท่าไหร่ ครับก็เป็น step อีก step หนึ่งที่อยากจะให้ไปดูกัน
ทีนี้เลือกแต่ละคนมาถ่ายทอด ความรักในรูปแบบนี้หนังแบบนี้
ครับ
เป็นไงบ้างคะนักแสดงของเรา
นักแสดงของเราเก่งกันทุกคนครับผมแล้วก็ ไม่ห่วงเลยคือพี่เหมือนเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเป็นโค้ชแล้วก็ส่งนักกีฬาแต่ละคนแบบเล่นรับส่งกันดีมีจังหวะจากโคนดียิงเข้าทุกมุกเข้าทุกเป้าพูดไปแล้วมันแป๊กขึ้นมาที่สวยถ้าแป๊กโทษคนนี้เลยนะครับไม่มีแป๊กคนนี้ยิงเข้าทุกดอก
ผมค่อนข้างโชคดี
ทำไมครับ
ได้ร่วมกับผู้กำกับที่มากฝีมือ ไม่แน่จริงเขาไม่ปล่อย
แม่
เดี๋ยวเหมือนมาแบบว่ารวมพลคนที่เคยทำงานร่วมกันมาเลยสำหรับเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ยังไงบ้างคะพี่
ก็ จริงๆอย่างพี่อนากับพิษเนี่ยร่วมงานกันมา
500 กว่าเรื่องแล้ว
หลาย 500 กว่าเรื่อง จะเป็นพ่อผมอยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็ เกรซเคยร่วมงานกันมาประมาณนึง ของพลอยเกือบได้ร่วมงานกันหลายครั้งเนาะเฉียดกันไปกันมาแล้วก็ได้โอกาสนี้พอดีแต่มีนี่ร่วมงานกันทางอ้อมก็คือทางค่ายเขาเราทำงานกับน้องๆที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เห็นหน้าค่าตากันมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามี ทุกคนมีของทุกคนมีอะไรที่เราอยากจะเอามารวมกันเพื่อให้ได้รสชาติใหม่ๆลืมไม่ได้เลยคือพี่ตงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าช่วยเชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมผู้คนเข้าด้วยกันบรรยากาศของกองหรือให้คำแนะนำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถามพี่เดี่ยวก่อนเลยทำไมแบบว่าเอาน้องพิกมาเล่นเป็นพ่อคะยัง ไงเอ่ย
ทำไมน้องพี่ถึงเล่นเป็นพ่อใช่ไหมผมมองว่าในยุคนี้แบบคือมุมมอง LGBT ในภาพยนตร์ น่าจะเห็นมุมอะไรใหม่ ๆ บ้าง เพราะว่าเราก็มีเพื่อนฝูงมีรุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนที่ก็มีครอบครัว แบบนี้แล้วก็มีการ adopt เด็กอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่ใช่เรื่อง
นี่คลอดเอง
นี่คลอดเองเหรอตกลงยังไงเนี่ย
ใช่
ผ่านธรรมชาติ
<laughs>
เออ
ลูดออกมาจากขี้ใคร
<chuckles>
<laughs> เป็นปาฏิหาริย์ ก็อยากให้มีภาพแบบนี้ในหนัง
เออ
เนอะเป็นอีก step หนึ่งของ LGBT ไทยเหมือนกันครับ
แล้วอย่างน้องพีทล่ะคะ
กับ
ครับ
พอมารับบทเป็นคุณพ่อเนาะยังไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้รับบทนี้คือจริงๆตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเรามีลูกด้วย
ลูกโตขนาดนี้ด้วย
ใช่ลูกโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หน้าพ่อก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับลูก
ก็รู้สึก <chuckles> คือจริงๆก็รู้สึกว่า
หน้าอ่อนพอกัน
อย่างตอนรักแห่งสยามอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบเป็นตัวละครที่ได้ speak แทนใครหลายๆคนอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าในเรื่อง MONDO เนี้ยตัวละครของเฮียไดที่พี่รับบทเนี่ยก็จะเป็นจะ speak แทนใครหลายๆคนอีกเหมือนกันครับผม
กับการร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวกี่ครั้งค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะยังเหมือนเดิม
อีกหลายครั้ง
ก็เหมือนเดิมสนุก
อีกครั้งอีกครั้ง
ชอบมีอะไรแปลกๆให้เล่น
อันนี้ ใช่ชอบเขาชอบคิดอะไรแบบว่า create อะไรสนุกสนุกให้เล่นอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าโอเค พอรับเรื่องนี้ปุ๊บก็คือสิ่งที่ตั้งใจก็คือโอเคฉันจะต้องเป็นมีมให้ได้
จะต้องมีเนาะ
<chuckles> มาเป็นมีม
ไม่เป๊ะไม่ปล่อย
ใช่ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ต้องเป๊ะเวอร์มาก
แล้วอย่างของตัวน้องพลอยอะค่ะก็คือจริงๆแล้วคือ
กับมี
character แทบจะไม่ต่างจาก
คล้ายๆเหมือนตัวจริง
ตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ยากในเรื่องนี้ค่ะ คือมันมีความใกล้เคียงกับชีวิตจริง แต่ว่าเราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็ทำให้มันเข้าใจตัวละครของตัวยี่หวาใช่
จริงๆแล้วประกบพระเอกสองหรือสามคนคะ
สองคนนี้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอันนี้เจอกันเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เจอกันเรื่องแรกค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงาน รู้สึกว่าเราแบบเป็นทีมเวิร์คค่ะเหมือนทุกคนแบบตั้งใจทำการบ้านมา แล้วก็แบบมาเราจะมาลุยไปด้วยกัน ใช่
กับมีนะคะสำหรับเรื่องนี้
ครับอะไรนะครับพี่
แต่เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
เรื่องนี้ก็สนุกครับเหมือนอย่างที่พลอยบอกว่าทุกคนก็ทำการบ้านอยู่กับบทของตัวเองมาแล้วก็มาสนุกกันที่หน้ากองมันก็เลยมีแบบไอเดียอะไรใหม่ๆมีความสนุกมีการแบบทดลองทำอะไรใหม่ๆกันในหน้าเซตหลายๆอย่างครับทำให้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็ภูมิใจกับมันมากๆครับผม
อย่างที่พี่มะเดี่ยวบอกเราอ้อมๆกันมาพอมาได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใครนะฮะอะไรนะฮะ
อ้อมๆกันมาพอมาเจอกันไง
เราไม่เคยได้ทำงานด้วยกันอ้อมๆกันมาตลอดวันนี้ได้มาเจอกันตรงๆก็
อ๋อ ก็มีตั้งใจมาก
เออ
ตั้งใจมากบทที่ให้ไป ทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็จะพูดยาวๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เหงื่อแตก แต่มีนทำได้ดีฮะเขาก็ handle บทที่เขาได้มาเขาตั้งใจแบบ ตั้งแต่เริ่มคุยเรื่องสร้างตัวละครเรื่องอะไรด้วยกันแหละ
ผมว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าพี่มะเป็นคนที่เห็นตัวละครชัดเจนมาก แล้วก็เห็น direction ของเรื่องชัดเจนมากทำให้เราคุยงานกันสนุก แล้วก็พยายามจะต่อยอดความคิดพี่มะให้มันออกมาได้ตรงใจเขาแล้วก็ตรงใจเรา ให้มากที่สุดนะสนุกมาก
ไหมคะพี่มะเดี่ยวดุไหมคะ
อะไรนะครับ
ดุไหมพี่เดี่ยวดุไหมคะ
ไม่ดุ
ไม่ดุครับไม่ดุกับผมแล้วกันกับคนอื่นผมไม่รู้นะกับผมไม่ดุ
เราร่วมกันมา500กว่าเรื่องแล้ว
ไม่เคยโดนเลย
แค่มองหน้าก็รู้ใจว่าเขาต้องการอะไร
วิ่งอีกสักที
ลองดูดีไหม
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เรื่องนี้สนุกดีครับ รู้สึกว่า ได้เล่นกับ ทั้งพี่แอนนา พี่ตุ้มเหน่ง พี่พีชอะไรเงี้ยครับในครอบครัวคนจีนแล้วก็น้องจีจี้ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็เหมือนได้เจออะไรใหม่ๆ เวลาเล่นตลอดอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้มันจะแตกต่างจากที่เคยเล่นภาพยนตร์มาอย่างไรบ้าง
เรื่องนี้แตกต่างน่าจะเพราะในเรื่องที่มีครอบครัวและมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับปกติเรื่องอื่นๆก็จะไม่ได้ พบเจอใครเยอะแยะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องนี้ต้องทนกั้นขำด้วยต้องทนแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่เพราะจะโดนคนในบ้านคอยด่าคอยสอนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วต้องเป็นคนที่คอยรับฟัง ตลอดอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
แล้วเบสล่ะคะ
เบส คุณเล่นเป็นอะไร
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวละครลับเหรอเมื่อกี้
ตัวละครลับ
ก็เป็นตัวละครที่
เป็นตัวร้อน
จะเรียกว่าลับไหมอ่ะก็ ผมว่ามีผลกับ มีนแล้วก็พลอยในเรื่องแล้วกันครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ถ่ายแบบ green screen แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แต่ฟัง brief จากพี่มาร์คที่บอกว่า เออเล่นไป มันจะเป็นประมาณเนี้ย ลองดูแล้วกัน
ขอดูก็ไม่ให้ดูด้วยนะ
พี่มาร์คบอกพี่ขอดูหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมึงก็เล่นไปก่อนแล้วกัน
แต่ว่าเดี๋ยวดูพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่ก็ตื่นเต้นมากอยากดูเหมือนกันว่า สิ่งที่เราไม่ได้เห็นตอนถ่ายอะตอนที่มันมาอยู่ในโรงแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วภาพที่พี่มาร์คเล่าให้ฟังในวันนั้นกับภาพที่มันถูกทำออกมาแล้วจริงๆมันจะสมบูรณ์ขนาดไหน
พี่เดี่ยวได้ดังใจไหมคะพี่
ว่า
ได้ดังใจทั้งหมดไหมคะ
ได้ดังใจทั้งหมดได้ดังใจสิก็อดทนกันมาโอ้โห นาน บี้บีบบี้เคี่ยวเข็นกันมาตั้งแต่แบบเตรียมบทถ่ายเนาะตัดทำ CG อะไรทุกอย่างก็ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ เล่าเรื่อง แบบสนุกเลยอ่ะดูแล้ว
อย่าเพิ่งเล่าให้เขาดูก่อน
นั่น ได้ปะ
อย่างนี้เดี๋ยวจะมีแบบว่า special scene หรือว่าจะมีแบบคุยกับผู้กำกับอะไรอย่างนี้อีก ไหมคะสำหรับ
เดี๋ยวน่าจะมีรอบเขาเรียกรอบ Q&A รอบสหภาพเด็กหนังเร็วๆนี้นะครับถ้าเดี๋ยวทางสหมงคลน่าจะแจ้งไปเราได้คุยกับใครที่อยากมาไถ่ถามน้องๆที่อยากจะทราบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีให้ทุกคนได้ดู
แสดงว่าเป็นเอกลักษณ์อีกแล้วใช่ไหมคะที่ว่าดูแล้วต้องมามีคำถามกับผู้กำกับแน่นอน
ใช่จริงๆมันก็ดูรู้เรื่องนะง่าย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
น่าจะรู้เรื่อง ดูสนุกครับแต่แบบอาจจะอยากรู้แล้วอาจจะรู้สึกอยากจะอินไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเบื้องหลังเนี่ย ถ้าไปดูการแสดงแล้วเนี่ยน่าจะแบบอยากรู้แหละว่าซีนนี้เนี่ยคิดอะไรเล่นอะไรยังไงเพราะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะออกมาได้เป็นอย่างนั้น ใช่
ให้ฝากดีกว่าค่ะกับ
น้องพลอยก็ได้ครับ
หนังไทยอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนี้ยังไงไม่เดียวก่อนก็ได้ครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ฝาก
ฝากเลยใช่ไหมโอเค
เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
เข้าโรงวันพรุ่งนี้นะ
รับฝากใช่ไหมครับ
วันศุกร์ ฝากก็หนัง MONDO รักโพสต์ลบลืมนะครับ วัน 10
10 สิงหาคมครับ
12
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ครับ
ประกาศวันฉายหนังผิดตลอด
10 สิงหาคมครับ MONDO ครับ
10 สิงหาคมนะครับ วันหยุดยาวเนาะ แล้วก็หนังดูได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยหนังเป็นมิตรกับครอบครัวมากนะฮะ ว่างๆก็อุ้มลูกจูงหลานจูงพ่อจูงแม่ไปดูครับหนังแบบสนุกไม่มีพิษมีภัยเลยฮะ
หนังครอบครัว
หนังครอบครัวครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวยืน insert ก่อนนะคะ insert แป๊บนึง
Welcome to Star Society.